เคยไหมคะ ตื่นมาก็ปกติดี แต่พอตกบ่ายรู้สึกเหนื่อยเพลีย ง่วง บางคนโทษงานโทษอากาศโทษนอนน้อย แต่จริงๆ อาหารที่เรากินอาจเป็นตัวการ วันนี้มีนาอยากชวนสังเกต ห้า อาหารยอดฮิตที่กินแล้วทำให้เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว ลองฟังดูแล้วกลับไปเปิดตู้เย็นหรือเช็คเมนูโปรดของคุณเลยค่ะ อาหารที่หนึ่ง ขนมปังขาวข้าวขาวหรือแป้งขัดขาวทุกชนิด แป้งพวกนี้ไม่มีไฟเบอร์ย่อยเร็วทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงแบบฉับพลัน หลังจากนั้นไม่นานพลังงานจะตกวูบหิวซ้ำและรู้สึกอ่อนเพลียอย่างรวดเร็ว แนะนำให้เปลี่ยนเป็นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือขนมปังโฮลวีตแทนนะคะ อาหารที่สอง เครื่องดื่มหวานจัดเช่นชาเย็นโกโก้หรือน้ำผลไม้กล่อง แม้จะรู้สึกสดชื่นในช่วงแรกแต่ระดับน้ำตาลจะตกลงอย่างรวดเร็วทำให้เพลีย ถ้าอยากดื่มอะไรหวานๆแนะนำให้ทำน้ำผลไม้สดๆเองหรือดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆดีกว่าค่ะ อาหารที่สาม ของทอดของมันเช่นไก่ทอดเฟรนช์ฟรายหรือหมูกรอบ อาหารเหล่านี้ใช้เวลาย่อยนานมากร่างกายต้องดึงพลังงานมาใช้ในการย่อยทำให้รู้สึกหนักและอ่อนแรง กินแล้วอิ่มจุกรู้สึกเฉื่อยอยากนอนทันทีหลังอาหารกลางวันเลยใช่ไหมล่ะคะ อาหารที่สี่ ดื่มกาแฟหรือชาเกินสองแก้วต่อวัน คาเฟอีนในปริมาณพอเหมาะช่วยกระตุ้นสมองก็จริง แต่ถ้ามากไปจะทำให้ร่างกายเครียดโดยไม่รู้ตัว อาจเกิดอาการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วมือเย็นสมองเบลอและหลับไม่ลึกในตอนกลางคืน อาหารที่ห้า อาหารเค็มจัดหรือมีโซเดียมสูงเช่นขนมถุงมาม่าหรือของแช่แข็ง โซเดียมมากเกินไปทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำส่งผลให้ความดันแกว่งและเหนื่อยง่ายขึ้น ลองค่อยๆ ปรับลดเค็มและดื่มน้ำเปล่าให้มากขึ้นในแต่ละวันค่ะ ทั้งหมดนี้คืออาหารที่ดูเหมือนไม่อันตราย แต่ส่งผลต่อพลังงานในแต่ละวันของเราแบบเงียบๆ ลองเช็คดูว่ามีอยู่ในเมนูประจำของเรา หรือไม่แล้วค่อยๆ ปรับทีละนิดสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามมีนาไว้เลยนะคะ